Hello students, how are you? สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง body parts หรืออวัยวะส่วนต่างๆในร่างกายของเรานะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ว่าในร่างกายของเรานั้น มีคำศัพท์อะไรบ้างที่น่ารู้ คำแรก
Eyes.
E Y E S ออกเสียงว่า
Eyes.
แปลว่าดวงตานะคะ ต้องใส่ s ด้วยนะคะ เพราะว่าตาของเรานั้นมีสองข้างค่ะ คำต่อไปค่ะ
Teeth.
T E E T H ออกเสียงว่า
Teeth.
คำนี้แปลว่าฟันนะคะ ฟันเรามีหลายซี่ค่ะ จึงเป็นคำพหูพจน์นะคะ คำถัดมาค่ะ
Hands.
H A N D S ออกเสียงว่า
Hands.
แปลว่ามือนะคะ มีสองมือค่ะ จึงเติม s คำต่อมาค่ะ
Feet.
F E E T ออกเสียงว่า
Feet.
เป็นคำพหูพจน์นะคะ แปลว่า เท้าค่ะ และคำสุดท้ายค่ะ
Fingers.
F I N G E R S ออกเสียงว่า
Fingers.
แปลว่านิ้วมือนะคะ เติม s ด้วยนะคะ เป็นคำพหูพจน์ค่ะ ค่ะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนกันด้วยนะคะ ลองฝึกออกเสียงตามนะคะ ทุกวันก็จะจำได้เองค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย